ณ บนถนนราชดำเนินกลาง บริเวณลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์ เป็นจุดที่เปรียบเสมือนประตูสู่รัตนโกสินทร์ มีอาคารที่กำลังสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับถนนแห่งนี้ เพราะได้ทำหน้าที่รวบรวมข้อมูล เรื่องราว เอกลักษณ์ และมรดกทางศิลปวัฒนธรรมแห่งรัตนโกสินทร์ในแต่ละด้าน นับตั้งแต่เริ่มต้นสร้างราชธานี ซึ่งก็คืออาคารนิทรรศน์รัตนโกสินทร์ ซึ่งเปิดให้เข้าชมตั้งแต่วันที่ เก้า มีนาคมนี้เป็นต้นไป โดยมีการจัดแสดงในรูปแบบนิทรรศการสื่อผสมเทคโนโลยีอันหลากหลาย รวมทั้งสิ้น เจ็ด ห้องด้วยกัน เริ่มจากห้องรัตนโกสินทร์เรืองโรจน์ที่แสดงถึงความเป็นมาของการสถาปนาราชธานี นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า โดยถ่ายทอดผ่านการจัดแสดงเป็นภาพยนตร์สื่อผสม สี่ มิติ นำผู้ชมย้อนกาลเวลาสัมผัสอดีต นับเนื่องมาจากกรุงธนบุรี จนถึงรุ่งอรุณแห่งราชธานี กรุงรัตนโกสินทร์ ที่สถาปนาขึ้นด้วยพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระองค์ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ย้ายเมืองหลวงมาทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา สร้างวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และพระบรมมหาราชวัง สร้างป้อมปราการเพื่อป้องกันราชธานี ขุดคูคลองเมืองขึ้นต้องตามตำราพิชัยสงคราม สมัยกรุงศรีอยุธยาอย่างเคร่งครัด และเริ่มนับเป็นรัตนโกสินทร์ศกที่หนึ่ง ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เป็นต้นมา ขอเชิญสัมผัสปรากฏการณ์สำคัญบนถนนราชดำเนินได้แล้ววันนี้ ที่นิทรรศน์รัตนโกสินทร์ โทร ศูนย์ สอง หก สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ คุณค่าแห่งยุคสมัย สัมผัสได้ในหนึ่งวัน